มาเด้อพี่น้องครับมาจับปู จับหอย จับเขียดนำกันยามคืนนะครับพี่น้อง จักสิได้เห็นบ่ได้คือกันละ ยามคืนนี่แสงอาจจะบ่เห็นปานใดเด้อครับเด้อ เพราะว่าจังใดจังใดก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะท่งคือเก่า ตัวนี้ก็หูกันแล้ว สงสัยว่ามันได้ยินเสียงเนาะพี่น้อง โอ้ยปูกำลังจะเข้าใหม่อยู่ ลงลุยน้ำครับพี่น้องครับ แต่จะถามว่ายามเว้นเว้นจึงบ่มาหาว่าซั่น ตอนนี้ผมอยากงานอยากธุระของผมอยู่เด้อครับเด้อ ผมก็จำเป็นเลยออกหาล่าตอนกลางคืน น้ำหน่อยๆจังซี่โอ้ยเป็นแต่เป็นมีปลาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ ทางเที่ยปลามันก็ตื่น บ่สามารถสิเอากล่องลงมานำได้เด้อพี่น้องแต่ตอนหา นะครับเนาะ ทันบ่ทัน เอ้ย ได้น้อยน้อยเดียว กำลังเข้าหูพอดี โอ้ ไงเลยพี่น้อง อ่า นี่คือปูคักๆเลยครับ อืมเออ เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยว จะเป่าเรียน อ๋อ ล้างน้ำจังหน่อย โอ้ตัวนี้เป็นตัวเถิกพี่น้อง ดินออกบดบดบดโอ้ อันนี้นะครับเนาะ ไปหลุดน้ำกันต่อไปพี่น้อง ยำคำยำขึ้นไหม เฮ้ย เป็นที่ว่าผมหามาได้เล็กน้อยเด้อครับเด้อ นี่ครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งครับพี่น้องครับ ได้เขียดมานำอีกสันแล้วบัด ก็ได้แน่มาจักเล็กจักน้อยนะครับพอได้อยู่ได้กิน นี่เขียดตะโม่เขียดอีโม่ติ ภาษาไทยคุณวางในไม่รู้กันนะ จับมาได้เรียบร้อยแล้วผักปู เดี๋ยวผมหาบีกจักน้อยสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ได้มาจากเล็กจากน้อยครับพี่น้องครับสำหรับเขียดอีโม เอามาพอได้กินนะครับ ตัวนี้มันเขียดอีมืนนะครับตัวดำๆเนี่ย โอ้ยสำเนียกินลงไปแล้วพี่น้องเอ้ยไป พร้อมกับปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ เมนูมื้อนี้ บะมันนี่เขาทาอยู่ที่พี่น้องเอ้ยบะ
โอ้ ปลาดุกกับปูพี่น้องครับ ส่วนหมกก็ใส่น้ำกันเลย ประหยัดพื้นที่ดี อันนี้หมกเขียดที่โม่ ใส่ลงไป ครับ นี่ใส่นั่นลงไปเลย หอม หมกเขียดตะโม่ไว้รุ่นที่หลังเลยครับพี่น้องเด้อในข้างในหมก ครับ หมกก็ปรุงเรียบร้อยแล้วละ จวกลงไปเลยแบบตำเกียว ล้างครกพร้อมอย่างดีครับพี่น้อง นี่หยังผักหยังเนี่ยผักพริกลูกโดดใส่ลงไป โอ้โห หน่อยจักหน่อยพี่น้อง ปรุงรสในโตเลยพี่น้อง ชูรสลงไป ไป น้ำปลา ขาดบ่ได้พี่น้อง น้ำปลาแดก ของคนอีสานเนี่ยมากคัก นะครับ เอาพอประมาณ โอ้ เอ้ยน้ำแดงจึงครึ่งพี่น้องเอ้ย ดูมันตัวปูดู ลองซิมน้ำพี่น้อง หมกเขียดอีโม่กันวันนี้ทุกคนมันนี่เคย จังเพิ่นมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ ซิมน้ำไป ว้า พอ มาเด้อครับมาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ กินข้าว โอ้ โอ้นี่ครับหมกเขียดตะโม ปาดหอมหวนหวนเลยบัด เปิดของเขาก่อน แต่ว่าก่อนอื่นกับ บ่ลืมครับ ต้นปลา ครับ เจียวสักหน่อยหนึ่ง ลองกัน โอ้ ช่วงนี้ฤดูปูมันพี่น้อง มามามาพี่น้องครับ ตัวนี้ตัวแม่นี่ อาจจะบอกย่ำคำย่ำขึ้นครับ โอ้ เขียดโม่ก็เฮ็ดเป็นตัวเลยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย แก้วเห็ดแก้วสวมมาจักหน่อยหนึง อืม อืม เอ้าตัวปลาดุกดูพี่น้องเอ้ย เปื่อยดีคือหยังเนี่ย เออ อืม ใส่ปลาดุกเออ เนี่ยบีปลาดุกไหม เฮ้ยผมมันดำดีดิเนี่ย อืม จำแก้ว แก้วก็ตำเองครับ แก้วพริกดิบใส่กระเทียมพร้อม ตำ โอ้ ใหญ่หัวปลาดุก ออกมันมันมันครับ รอยก้างมันนี่จะ มีอยู่ นี่ครับ เขียดโม่ไหม หมกไหม โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไงพ่อแม่พี่น้องได้กินน้ำกันเด้เนาะ บ่ หอมใบมะกรูดหวนๆเลย มองห้อมโตเลยครับ แก้วสม บวกกับน้ำมะละออกขมเป็นจังไง ว้า แซ่บคือเก่า โอ้ หลายรสชาติได้พี่น้องเอ้ย ปึ๊บเข้ามา โอ้ เจ้าก็เห็นบ่หลายครับ พ่อได้กินพ่อ อืม มันครับ มันทั้งปลามันทั้งปู เขียดโม่ครับ อ้าวสุดยอดสุดยอดเลยพี่น้อง โดดๆนี่กินทีหนึ่ง ผักซี่ใบบักกูด อืมเนี่ย แซ่บพี่น้องแซ่บ เจ้า อืม กินไปกินมาแดดได้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยวะเนี่ย อาหารอีสาน แบบบ้านๆนะครับ กินเขาไปน้ำ แต่ว่าฟังเสียงนกไปน้ำครับ นกยังห้อง ปกปกปก อยากกินน้ำดิฮะ ว่าเรียกเอาเลยพี่น้อง มักแบบไหนมักเขียดโม่มักปู มักปลาดุกเดี๋ย อุ้ยกับแก้วเนี่ย โอ้ เดี๋ยวกันติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ พรานศักดิ์พาเลาะท่ง สิมีหยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่หากันหาอยู่หากินเนาะครับเนาะหามาแล้วก็ไม่กินแบบนี้ละเนี่ย แต่เดี๋ยวไปหาไต่ไม่เขียนหมูก็แซ่บอยู่บ่ เอาดิมือรอบต่อไปเด้อครับเด้อสิว่าปิ้งเบิ่ง ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามและรับชมครับผม สวัสดีครับ สองปูก็พี่น้อง